อสังหาไทยเสี่ยงแค่ไหนหลังแผ่นดินไหว นี่คือภัยเงียบที่ทุกคนมองข้ามเมื่อเกิดแผ่นดินไหวในไทย แต่ไม่มีระบบเตือนภัย หรือแจ้งข้อมูลที่เชื่อถือได้แก่ประชาชน ผู้คนแตกตื่นวิ่งออกจากอาคารด้วยความหวาดกลัว แต่คุณเคยสงสัยไหมว่าอาคารที่เราพักอาศัย หรือแม้แต่คอนโดหรูกลางเมืองจะรับมือกับแผ่นดินไหวได้ดีแค่ไหน แผ่นดินไหวครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นในภูมิภาคนี้ อาจเป็นเพียงการส่งสัญญาณเตือนว่าวิกฤตใหญ่ อาจกำลังมุ่งหน้ามาหาเราโดยที่ยังไม่มีใครเตรียมพร้อม ผลกระทบต่ออสังหาริมทรัพย์ที่คุณคาดไม่ถึง หลายคนอาจคิดว่าแผ่นดินไหวเป็นเรื่องไกลตัว เพราะประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่ตั้งอยู่บนแนวรอยเลื่อนหลักของโลก แต่รู้หรือไม่ว่า ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาประเทศไทย เกิดแผ่นดินไหวมากกว่า 1,000 ครั้ง แม้ส่วนใหญ่จะเป็นแรงสั่นสะเทือนระดับต่ำ แต่สำหรับอาคารสูง และโครงการอสังหาริมทรัพย์ในเมืองใหญ่ อาจมีความเสี่ยงที่ถูกมองข้ามไปโดยสิ้นเชิง 1. แรงสั่นสะเทือนกระทบอาคารอย่างไร เมื่อเกิดแผ่นดินไหวแรงสั่นสะเทือนจะถูกถ่ายผ่านฐานรากของอาคารหากโครงสร้างไม่ได้ออกแบบมาให้รองรับแรงสั่นสะเทือนเหล่านี้ อาคารอาจเกิดรอยร้าวเสียหาย หรือในกรณีรุนแรงอาจถึงขั้นถล่มลงมาได้ทันที ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือคอนโดมิเนียมในบางพื้นที่ของเชียงใหม่ และภาคเหนือที่เคยได้รับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวประเทศเพื่อนบ้านทำให้เกิดรอยร้าวขนาดใหญ่บนผนัง และเสาอาคารนักวิศวกรรมโครงสร้างชี้ว่าอาคารเหล่านี้ไม่ได้ถูกออกแบบให้รับมือแผ่นดินไหวตั้งแต่แรก ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนว่าการก่อสร้างในเมืองไทยอาจยังไม่พร้อมสำหรับภัยธรรมชาตินี้ 2. ราคาตลาดอสังหาริมทรัพย์จะเปลี่ยนไปอย่างไร เมื่อเกิดแผ่นดินไหวราคาบ้านและคอนโดในพื้นที่เสี่ยง จะได้รับผลกระทบทันทีนักลงทุน และผู้ซื้ออาจลังเล ที่จะลงทุนในทำเลที่เคยได้รับแรงสั่นสะเทือน เพราะกลัวว่าอาคารจะไม่ปลอดภัยส่งผลให้ราคาที่ดิน และอสังหาในบริเวณนั้นตกลง ตัวอย่างจากต่างประเทศเช่นญี่ปุ่น และแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา แสดงให้เห็นว่าหลังจากเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ราคาตลาดอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่เสี่ยงลดลงถึง 20-30% ภายในเวลาไม่กี่เดือน ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในไทยเจ้าของคอนโด และผู้ถือครองอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่เสี่ยงอาจต้องเจอกับการลดมูลค่าของทรัพย์สิน โดยไม่ทันตั้งตัว 3. อาคารเก่ากับอาคารใหม่ อะไรปลอดภัยกว่ากัน หนึ่งในคำถามสำคัญคือ อาคารเก่าหรืออาคารใหม่ปลอดภัยกว่ากัน อาคารที่สร้างก่อนปี 2007 อาจไม่ได้ถูกออกแบบให้รองรับแผ่นดินไหว เพราะในตอนนั้นประเทศไทยยังไม่มีมาตรฐานการก่อสร้างที่เกี่ยวข้อง อาคารที่สร้างหลังปี 2010 ส่วนใหญ่ เริ่มมีมาตรฐานรองรับแผ่นดินไหวระดับเบื้องต้น แต่ยังไม่เทียบเท่ากับมาตรฐานสากล อาคารที่พัฒนาโดยบริษัทข้ามชาติ หรือใช้มาตรฐานสากลอาจมีความปลอดภัยสูงกว่า เพราะถูกออกแบบให้รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น ดังนั้นหากคุณกำลังพิจารณาซื้อบ้านหรือคอนโดสิ่งสำคัญ คือต้องศึกษาข้อมูลการออกแบบโครงสร้างให้ดีว่ามีการเสริมความแข็งแรงเพียงพอหรือไม่ หลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในประเทศไทย ความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของอาคาร และคอนโดในไทยก็เพิ่มขึ้นทันที หลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับมาตรฐานการก่อสร้างผลกระทบต่อธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และความมั่นใจของผู้บริโภค เราลองมาดูกันว่าผู้คนในสื่อโซเชียลคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มีคอมเมนต์ว่ายิ่งสูง ยิ่งหนาวครับ ซึ่งน่าจะหมายถึงผลกระทบที่ตามมาจากเหตุการณ์นี้ อีกคนเสริมว่ามันร้าวแน่นอนแผ่นดินไหวขนาดนี้ และการก่อสร้างของไทยต่ำกว่ามาตรฐานมาก มากมาก พร้อมตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับปัญหาของผู้รับเหมา และมาตรฐานการก่อสร้าง อีกคนคิดว่าอสังหายับแน่งานนี้ หุ้นอสังหาไปต่อยาก สะท้อนมุมมองด้านการลงทุน มีความเห็นเพิ่มเติมว่า ให้ฟรียังไม่กล้าอยู่เลยค่ะ โชคดีที่เปลี่ยนใจไม่ซื้อคอนโด แสดงถึงความกังวลของผู้บริโภค อีกความเห็นหนึ่งระบุว่า สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่แผ่นดินไหว แต่เป็นมาตรฐานการก่อสร้างของไทย พร้อมเปรียบเทียบกับมาตรฐานในญี่ปุ่น บางคนตั้งข้อสังเกตว่า ไม่ใช่ว่าจะตื่นตระหนกแต่อนาคตจะเกิดอะไรยังไม่รู้ ถ้ามันเกิดอีกครั้งใหญ่แล้วน้ำท่วมกรุงเทพล่ะ อีกคนบอกว่า เบื่อที่ได้ยินว่าบ้านเราไม่มีแผ่นดินไหว แต่เราสั่นตามตลอด ต้องคิดเรื่องนี้ได้แล้ว ความคิดเห็นอื่นมองว่าอยู่คอนโดน่ากลัวค่ะกลัวเรื่องไฟไหม้พายุหนักๆอยู่บ้านดีกว่า อีกคนเหน็บแนมว่า ฮือๆใครเชื่อก็เชื่อไปเลย บางคนเสนอแนวทางว่าเหตุการณ์แบบนี้ ต้องให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของคน เป็นอันดับแรกไม่ใช่แค่ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ อีกคนเสริมว่า เห็นตึกร้าวก็ไม่มีคนอยากซื้อแล้ว นอกจากมันจะถูกจริงๆ มีคนแสดงความคิดเห็นว่า เพื่อนทิ้งเงินจองแต่ผมมองเป็นโอกาสซื้อคอนโดคุณภาพดีในราคาถูก อีกคนตั้งข้อสังเกตว่า ตอบได้แบบโคตรเอาใจนายทุน บางคนมองว่าเคราะห์ซ้ำจริงๆ คนรุ่นใหม่ที่อยู่คอนโดต้องทำงานหนักกลับบ้านดึก แล้วยังต้องมาเจอปัญหาแบบนี้อีก อีกคนให้ความเห็นว่า ตึกคอนโดจีนสร้างใช้วัสดุจากจีนน่าเป็นห่วง สุดท้ายมีคนสรุปว่า ตอบให้ตรงประเด็นหน่อย เรื่องความปลอดภัยสำคัญสุดไม่งั้นจะกลายเป็นน้ำพึ่งหยดเดียว แล้วเราจะรับมือกับปัญหานี้อย่างไร แน่นอนว่าแผ่นดินไหวเป็นภัยธรรมชาติที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถเตรียมตัวรับมือได้โดย 1. ตรวจสอบโครงสร้างบ้านหรือคอนโดของคุณว่า มีมาตรฐานรองรับแรงสั่นสะเทือนหรือไม่ 2. หากอยู่ในพื้นที่เสี่ยงควรมีแผนฉุกเฉิน เช่นการเตรียมจุดหลบภัย และช่องทางอพยพ 3. หากกำลังวางแผนซื้ออสังหาริมทรัพย์ควรเลือกโครงการที่มีมาตรฐานต้านแผ่นดินไหว อนาคตของอสังหาไทยภายใต้ภัยแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวอาจดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัว แต่ในความเป็นจริงมันอาจส่งผลกระทบต่ออสังหาริมทรัพย์ไทยมากกว่าที่เราคิด ทั้งในแง่ของความปลอดภัยของอาคารมูลค่าทรัพย์สิน และความเชื่อมั่นของนักลงทุน ถ้าคุณกำลังคิดจะซื้อหรือถือครองอสังหาริมทรัพย์ ในระยะยาวอย่าลืมพิจารณาประเด็นเรื่องแผ่นดินไหว เพราะในวันที่ภัยธรรมชาติมาถึงคำถามสำคัญคือบ้านของคุณแข็งแรงพอหรือไม่ ขอบคุณที่ติดตาม stackzat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.